สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Learning Podcast Podcast เพื่อการเรียนรู้ และตอนนี้คุณอยู่กับผม Supakit Charodboworn ครับ ครับ Learning Podcast episode นี้นะครับ เราจะมาพูดคุยเรื่องของวิธีที่จะพลิกวิกฤตให้มีประสิทธิภาพกันครับว่า เราจะทำอย่างไรได้บ้าง ให้ในช่วงที่เกิดวิกฤตที่ทุกคนต้องอยู่บ้านเนี่ย เราจะพลิกช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยให้มันเป็นโอกาสของเราได้ยังไงนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเราทุกคนก็ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในบ้านกัน บางคนที่ต้อง work from home หรือว่าเรียนออนไลน์ที่บ้านมากขึ้นนะครับ สิ่งที่เราได้มาจากตรงนี้เนี่ยก็คือเวลาว่างที่มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นมากด้วยนะครับ ต้องใช้คำนี้ เนื่องจากว่าเราประหยัดเวลาเรื่องของการเดินทาง เรื่องของการใช้เวลาสังสรรค์กับเพื่อนฝูงออกไปแล้วเนี่ย ทำให้หลายคนเวลาส่วนใหญ่จึงอยู่ที่บ้าน ซึ่งอาจจะเป็นเวลาทั้งวันของเราเลยนะครับ ทีนี้ครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่า ในช่วงวิกฤตอย่างนี้ เราใช้เวลาที่เรามีมากขึ้น เราใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วหรือยัง คุณอาจจะคิดว่าช่วงวิกฤตมันเป็นช่วงเวลาที่แย่ การจะทำอะไรให้มันมีประสิทธิภาพอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ คุณรู้ไหมครับว่าวิกฤตภาษาอังกฤษก็คือ crisis เนี่ยครับ ที่เราคิดว่า crisis คือช่วงที่แย่ คือช่วงที่ถดถอย จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ คำว่า crisis ที่แปลว่าวิกฤต รากศัพท์จริงๆมันมาจากภาษากรีกครับ คือคำว่า krinein ที่แปลว่าการตัดสินใจ วิกฤตมาจากคำว่าการตัดสินใจครับ ไม่ได้แปลว่าช่วงเวลาที่แย่ ความทุกข์ หรือว่าหายนะอะไรทั้งนั้น แต่มันแปลว่าการตัดสินใจและทางเลือก แล้วทีนี้มันสำคัญกับเรายังไง ทำไมเราต้องรู้ด้วยว่ามันแปลว่าอะไร คืออย่างนี้ครับ จริงๆแล้ววิกฤตคือช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับการที่ต้องตัดสินใจเท่านั้นเอง คุณลองนึกดูดีๆสิครับ ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีมาก ที่เราจะได้อยู่กับตัวเอง ที่เราจะได้สร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา คุณเป็นคนเลือกครับว่าจะใช้โอกาสนี้ทำอะไร เมื่อมันเกิดคริสิสขึ้นเนี่ย จะทำยังไงดีกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ และการตัดสินใจหรือการเลือกของคุณนั่นแหละครับ จะเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตของคุณจะเป็นยังไง ไม่ใช่วิกฤตครับ เราจะใช้โอกาสนี้ยังไงในการสร้างสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง หรือเราจะใช้เวลาเหล่านี้ดูซีรีส์ที่เราค้างมาให้จบ ซึ่งจริงๆดูได้ครับ มันไม่ได้ผิด เพราะเราไม่ได้ไปทำร้ายใครหรือทำให้ใครเดือดร้อน แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า พอเมื่อวิกฤตผ่านไปแล้วเนี่ย เราได้ใช้เวลาเหล่านี้ซุ่มพัฒนาตนเองเพียงพอที่จะแข่งขันกับคนอื่นแล้วหรือยัง ใครก็ตามครับ อาจจะเป็นคนที่เราไม่ชอบหน้า อาจจะเป็นคนที่เป็นคู่แข่งทางธุรกิจของเรา หรืออาจจะเป็นคนที่เราต้องแข่งสมัครงานกับเขา อะไรก็ตามหากช่วงที่วิกฤตนี้ผ่านพ้นไป เราพัฒนาตัวเองเพียงพอให้เหนือกว่าคนเหล่านี้แล้วหรือยัง เราเป็นคนเลือกครับ ผมอยากจะบอกว่าณปัจจุบันน่ะวิกฤตมันแย่ แต่มันจะแย่กว่านี้ครับถ้าเราเลือกไม่ดี เพราะถ้าเราเลือกไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราถอยหลังลง จริงๆแล้วยามวิกฤตคือยามที่เราต้องตั้งใจพัฒนาตัวเองให้มากที่สุด เพราะว่าการแข่งขันมันจะสูงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะเอาสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยไปสู้กับคนอื่นหลังวิกฤต ที่ในขณะที่ทุกบริษัทอะไม่มากก็น้อยนะครับกำลังเพิ่มความ effective หรือเพิ่มประสิทธิภาพที่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนลด cost ลดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก มันจะยิ่งทำให้การแข่งขันนั้นมันสูงขึ้นไปอีก ซึ่งมันทำให้ส่วนตัวผมเชื่อว่าวิกฤตอะจะเป็นตัวพิสูจน์ครับว่าใครจะออกมาในรูปแบบไหน เราต้องการเป็นคนที่หลุดจากวิกฤตนี้แล้วไม่มีประสิทธิภาพ หรือเราต้องการเป็นคนที่หลุดจากวิกฤตนี้แล้วเราเก่งขึ้น คนที่เลือกคือตัวเรานะครับ สิ่งที่สำคัญในช่วงนี้คือการที่เราให้กำลังใจตัวเองโดยการตั้งเป้าอะไรก็ตามแล้วทำให้สำเร็จ เช่นการอ่านหนังสือสักสามสิบนาที เขียนบทความหรือว่าออกกำลังกาย สิบถึงยี่สิบ นาทีอย่างเงี้ยครับ ให้กำลังใจพวกนี้ผ่านการที่เราวางแผนไว้แล้วทำให้เสร็จ จะเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่อันตรายสำหรับช่วงนี้ก็คือ การที่เราปล่อยช่วงเวลานี้เนี่ยให้เกิดสภาวะที่ทำอะไรก็ได้ขึ้นมา เช่นเสร็จเมื่อไหร่ก็ได้ เริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ หรือว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งมันจะทำให้เราเสียเวลาไปเยอะมากและอาจทำให้เราไม่สามารถกลับมาเป็นเราที่มีประสิทธิภาพได้ทันเมื่อถึงคราวที่เราต้องการมันนะครับ ดังนั้นการพลิกวิกฤตคือการใช้ช่วงเวลาตรงนี้ให้คุ้มค่าเพราะช่วงเวลานี้มันเป็นโอกาสที่ดีมาก ที่เรามีอิสรภาพในการใช้เวลามากขึ้น และโอกาสดีๆที่มีเวลามากขนาดนี้ไม่ได้มาง่ายๆ ดังนั้นใช้มันให้คุ้มครับ สุดท้ายครับผมอยากจะฝากว่า จำคำนี้ไว้นะครับ ถ้าเราจริงจังกับชีวิต ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะจริงจังกับเราเช่นกัน แต่ถ้าเราเล่นๆกับชีวิต ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเล่นๆกับเราเช่นกัน เราเป็นคนเลือกครับ ครับสำหรับ episode นี้ก็มีเท่านี้ครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่บ้านก็ติดตาม Learning Podcast ได้นะครับ ผมจะมีเรื่องราวน่าสนใจมาแบ่งปัน และมีข้อคิดจากหนังสือที่มีประโยชน์เนี่ยมาแชร์ให้ฟังกัน ก็ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์หรือว่าแชร์ต่อด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ